ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้พวกเรามายืนเฮ็ดหยังกันซักลากอยู่นี่จ้า เราจะไปไหนกันหาซื้อของกินกันจ้าไปดูนะคะว่าเราจะไปไหนกันดีนะคะวันนี้จะพาเด็กๆไปหาของกินกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้ใส่เฮ็ดหยังหมวกนี่ผมกระเจิงหมด จะพาเด็กน้อยไปหากิน ของอร่อยอร่อยในปารีสก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ใหญ่เป็นบ่าวกันหมดละจ้ะไปเลยค่ะตามฝรั่งฝั่งโขงไปเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปเดิน ไปละพุ่น แตกโคบโคบไปเป็นขบวนละพุ่น วันนี้เขาจะไปลงกันรถไฟใต้ดินกัน คุณประกรณ์ยังไม่ครับผมเลยหันหน้ามาครับผม
ครับผม
ไปเดิน ซื้อติเก้เนี่ยเด้อติเก้เบิด เบิงอาณาจักรห้าวห่าวได้ออกบ้านเบิงเราพุ่น โรงเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมเราพาเด็กน้อยออกไป หาอยู่หากิน ของไปเที่ยวก่อน บ่คายฮ้อนแล้วได้ใส่เสื้อแขนยาวกันละปีนี้ ปีนี้จะหนาวเร็ว ทุกปีเดือนแปดนี่ยังฮ้อนกันอยู่ จะเดินลงรูเมโทรกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้า ไปด้วยกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า หากะสิย่างออกบ้านกันจ้า อยู่ในบริเวณบ้านของเราอยู่นะคะ ไปเบิ่งกันมื้อนี้จะได้อย่างแน่ว่าจะพาอาณาจักรไปเบิ่งรองเท้าใหม่อีกจ้ะ อาณาจักรซื้อรองเท้ามายังบ่ฮอดเดือนเลย ใส่บ่ได้ละ มื้อนี้จะไปเบิ่ง ให้เราอีกจ้ะ ว่าจะพาเด็กน้อยไปหากินชาไข่มุก จะเปิดบ่มื้อนี้จะไปเบิ่งกันจ้ะ แม็กซี่ฟองโก อาณาจักรมาจับมือป๊าป๊า ข้ามข้ามแม่ข้ามแม่จะไปไหน รถนะ
เหนื่อยแล้ว
ลงรูไปลงแผ่นตองกันเลย มากหลายปูน้อยๆนั่น อาณาจักรไม่ได้ดึงไอเอกสารมัวออกจากกระเป๋าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจะลืม ในนี้ ฟองโก้กันยายเป็นบ่าวแล้ว ปีนี้ขายาว แล้ว จะสิบสี่แล้วสิบสามปีกว่าแล้วยายเป็นบ่าวเบิดละ ตัวนี้สิบหก ตัวนี้สิบหกแม่นวะ ตัวนี้สิบหก
ไม่รู้หรอ
ฟองโก้สิบ
สิบห้าสิบห้า
สาม สิบห้าสิบห้าสิบสามกว่าแล้ว อาณาจักร เท่าไหร่ เท่าไหร่ตัว เอาทำถูกหรือทำผิดนิ้วน่ะ
ถูก
<laughs> จักน้อย อีจักน้อย
เอามาด้วย
เล็กน้อยห่าว แต่ครอบโคไป จะลงรูแล้ว
ตักตุกตักติงตักตุง ตักติงตง น้องผมยังไม่ถูก
อุ้ยชนเสา
น้องผมยังไม่ถูก ผมยัง
กัดสตาชง
แล้วก็เราก็ไปผมยัง
แล้วก็ลงเลย อืม บอกกับป๋าซื้อติ๊กเก้ด้วยนะ
แล้วก็
อืมมีคนมา มีคนมาเราก็เอาโรคน ไม่ต้องซื้อของอีเอกกับไอ้นีมีแล้ว ซื้อแต่ของผู้ใหญ่เรา
ยัง
อุ้ย
ยัง
อะไร
ให้ไป
ให้ไปกัสตาช่ง กัสตาช่งเฉยๆ
กับ
เมโทรเดียว
อันเดียวไม่ถูก
อุ้ย ลิงเซตอันเดียว
อันนู้นเลยไอ้ตัวที่อัน
ไม่ต่อไม่ต่ออันเดียวนี่แหละ
อันสอง
กัสตาชง กัสนี่กัสสี่น่ะ
แล้วก็ผมยังไม่ถูก
อันเดียวเมโทร
ไม่ถูกนี้
อุ้ย
แล้วก็เสร็จแล้ว
แล้วก็เสร็จยังว่ากัดเอ้ย
Station. Station.
ตัวนี้ เล่นแต่โทรศัพท์ นี่พอพอ ซื้อติเกอยู่ แล้วแล้ววะ ออกมาแล้ววะ สิบอ่ะ ไอ้นี่หรอร้องแล้วเหรอไอ้นี่มันร้องถึงไปเอา พาตัวนี้มากินน้ำเด็กน้อยอันเอาอันเดียวจ้ะเขาบ่เคยกินเขาย่าน หันบ่กินบ่ได้ไหนมาดูสิ อ้าวมันอะไรเนาะบาทนี่นี่ดิ
ให้ใครกิน
ให้กินด้วยกันลองดูสิซื้อมาเดี๋ยวไม่กินกันอีก ป๊าป๊าเสร็จยัง
โอ้
ป๊าเสร็จแล้วไปแมคโด มัน เทสเซอร์กว่าแล้วเด็กหิว แรงๆอ่ะดูดดูสิชิมดูสิ
ลองชิมก่อน
เออชิมก่อนเพื่อนพระเอกนะได้น้ำอันนี้ เซบัวอีโก้เป็นไง ระวังไข่มุกติดคอ
นิดหน่อย
นิดหน่อยไม่อร่อยนั่นแหละอีกเออไป
นวดนิดหน่อยด้วย
ให้น้องให้น้องมัวไม่เอา
อ่า
โอ้อยู่ปากอยู่ปะเดิน เดี๋ยว
เดี๋ยวจ้ามาสิ
ไอ้นี่มาชิมสิ ชิมไหมไปชิมกับน้องดูสิ แปลกๆหลายเด็กน้อยเขาก็กินบ่คายเป็นจ้ะ เลยเอาอันเดียวให้เขาลองเบิง บ่คายมากินเบิงร้านอาหารต้องตั้งโต๊ะข้างนอก ตั้งโต๊ะข้างนอกไว้กิน
จะชอบเหรอ
เออสุดท้ายพอกินผู้เดียว เด็กน้อยเขากินบ่เป็นเม็ดเม็ด
เขากินน้ำ
เขากินใต้น้ำเอาไปเอามากินไม่เป็นซ้ำ เขาว่าซื้อมาเกือบ
ไม่ชอบเม็ด
ซื้อ เกือบมันซื้อสามแก้ว กันซื้อสามแก้วกินบ่ได้จากคน
ไม่ชอบเม็ด
ของก็เอาออก
ไม่ชอบเม็ดหรอก
แก้วหนึ่งห้าโอโลห้าสิบถ้าแก้วใหญ่หกโอโลห้าสิบ
ไม่ชอบเม็ด
อืมโลห้าสิบไม่ห้าห้า
ทำไมไฟมันสีแบบนี้
สุดท้ายก็พาเด็กมานั่งกินแมคโดเหมือนเดิม
ทำไมไฟมันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่สีแดงแบบนี้
พาอาณาจักรไปซื้อรองเท้าซื้อเกมจะลืมทายให้เบิ้งนี่ไงว่าซั่นเอามาอ้างอุ้ยไม่อ้างหรอก
<laughs>
เอา <laughs> บ่ให้อ้างรองเท้า สุดท้ายได้รองเท้ากับมัน
เกม
กินแมคโดกับเกมจ้ะลืม ย่างออกมาแล้วลืมคือพ่อโอ้ย
อะไร
นั่งรอ
ดูอะไร
นั่งรอสินั่งรอเดี๋ยวเขาเอาแมคโดมาส่ง เดี๋ยวเขาเอามาส่งเรา อืม ไอ้นี้ไม่เอาผ้าออกเหรอ ต็อกตี้มั้ง
Saya emang saya emang ตอนว่าไป
ก็ได้อุโนอันเดียวกันเลย
วัดกับเพื่อนมาได้แต่อ่านหนังสือที่เอามาจากบ้าน
จริงเหรอ
อืม
เล่นเล่นอุโนกันอยู่บ้าน
มองเห็นคนอื่นเล่นแบบนี้
แล้วก็เรากิน
เหรอ
อืม
ก็จะเล่นไหม
ของป๊าป๊าอย่าลืมด้วยอีกถุงหนึ่ง ได้อะไรไอ้นี่เปิดสิโอ้อีกเอกได้กากอูโน ไอ้นี่เปิดที่ไอ้นี่สั่งอะไรไอ้นี่สั่งอะไรครัวซง
โอ้ครัวซองได้สองชิ้น
ครัวซงสองเลยเหรอ อีเอกได้อะไรได้ฟรีดได้ไอติมอาณาจักรไอ้นี่ของป๊าป๊าอันนี้ของป๊าป๊า
อุโน อุโน
กับของหมามองฟองโก้ได้อะไรมาดูซิได้อูโน ทำไมมันอ้วนกับผอม
เอ้า มันเหมือนกัน
คนผอมกับคนอ้วนทำเหรอโอ้ยเซแมนอ้างหลายเบิ่งเพิ่นอวดเพิ่นได้สอง
ชอบอุโนอันนี้อันนี้มีอยู่ในเกมด้วย
ฟองโก้กินอย่างเดียวเลย
นี่มีอยู่ในเกมด้วย
ได้อะไรฟองโอ้ยหิวอ่ะรีบกินหิว
โก
หิวก็กิน
โกเห็นไหมอยู่กับแล้วว่าเห็นเขาเล่นอันนี้อุโนนะ
พระเอกมากินก่อนมีแต่โม้ ไว้
ทำอะไรก็ได้มาเป็นเกม
ป๋าบ่กินวะ ป๊าป๋าย่านตัวอ้วนอ้วนเนาะป๊าป๋าย่านตัวอ้วนอ้วน
มาเป็นเกมที่มาชอบ มาชอบเกมอันนี้
<laughs> ดุย อ่ะไอติมฟองโก้อ่ะไอติมอาณาจักรนะ ป๊าป๋าเอามาอยู่ข้างป๊าป๋านู่นของอีเอกหล่นอยู่ข้างป๊าป๋า เนาะให้ป๊าป๋าหยิบให้ขึ้นมาเดี๋ยวของฟองโก้
อุโน
แซ่บไหมโก้ แซ่บ โก้แซ่บ
อุโน
อันนี้ก็ยะอัน ยากแต่น้ำอันอูโนอูโนเพิ่น
ไม่ใช่ โอ้โห
แหน่
ละลายสั่ง
เดี๋ยวละลายก่อนเลย ขอบคุณค่ะ